สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักลายง่ายๆอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นเสื้อคลุมทับ นะผ่าหน้า ตัวนี้ด้วยลายถักที่ง่ายๆ แต่บุภาเห็นแล้วแบบคือน่ารักดีค่ะ แล้วก็มีติดกระดุมนิดนึงนะ เหมือนว่า เพื่อไม่ให้มันแบบ เวลาเราใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ทับสายเดี่ยวอะไรของเรา แต่ว่าแขนกระดิ่งออกมานิดเดียว เสื้อตัวนี้เห็นโดยภาพรวมน่ารักดีนะคะ น่ารักดี วัยรุ่นก็ใส่ได้ ผู้ใหญ่ก็ใส่ดีค่ะ ตัวนี้นะ ทีนี้ เขาทำกระดุมติดแค่2เม็ดเนาะ แค่2เม็ด อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกระดุมหรือเปล่า มันมองไม่ชัดค่ะ มองไม่ชัดเนี่ยนะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ว่าด้วยลายที่เป็นลายที่ไม่ยาก ถักง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้ อันนี้คิดว่าถักวันเดียวก็น่าจะเสร็จเนาะ เพราะว่าถักของนางแบบเนี่ยเขาถักค่อนข้างพอดีตัวนะคะ ไม่ได้รวมนะ ประมาณพอดีตัว ทีนี้แขนเนี่ยค่ะเขาถักเลยออกแขนมานิดนึงก็จะเป็นกระดิ่งค่ะ เราถักเป็นชิ้นเดียวนะคะ ถักขึ้นนะ ถักขึ้นแต่ผ่าหน้า ตรงคอเนี่ย ตรงคอที่เขาล่นนะคะ ล่นเข้าไปเนี่ยประมาณ3ดอกเนาะ3ดอก ก็เหมือนคอสี่เหลี่ยมอะค่ะ เหมือนคอสี่เหลี่ยม แต่ว่าล่นข้างเนี่ยไป3ดอก เนี่ยค่ะ3ช่วงดอก แล้วก็ขึ้นคอข้างหลังก็เอามาชน พอเราถักขอบค่ะ มันก็จะได้เป็นเหมือนคอกลมผ่าหน้าเหมือนผ่าหน้าเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะ แขนนี่ก็ถักเลยออกมา คือแขนเนี่ยเขาถัก จะถักแบบเป็นตัวแล้วก็เอามาต่อกันก็ได้นะคะ มันจะเลยมานิดเดียว เนี่ยค่ะ เขาถักขึ้นนะ หรือจะถักโซ่ต่อออกมาเพิ่มแขนเหมือนที่บุภาแนะนำในคลิปก่อนๆนั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าอันนี้ของนางแบบเหมือนพอเอามาชนกันแขนมันตกพอดีค่ะ แขนมันตกพอดีนะ เดี๋ยวเรามาดูลายกัน อันนี้มันจะเป็นลายถักที่ไม่ยากนะคะ ลายถักที่ไม่ยากหลายท่านอาจจะมองปุ๊บแล้วก็ทำได้ แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะ ไม่ต้องคิดก็เดี๋ยวบุภามาสอนถักลายคร่าวๆไว้ให้ดูค่ะ ไว้ให้ดูเนาะ ทีนี้ของบุภาจะใช้เข็มเบอร์3เบอร์4นะคะ เบอร์3เบอร์4แล้วไหมพรม ถักให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ของบุภาไม่ได้เอามาสอนทำเข้าแขนเข้าคออะไรนะ อาจจะต้องอาศัยคลิปจากท่านอื่นสอนไว้ค่ะ ก็มาเอาลายแล้วเอาแบบจากบุภาไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าด้วยเสื้อนี่ค่ะมีแบบเสื้ออยู่เยอะ ก็จะได้เห็นแบบเสื้อหลากหลายแบบเนาะ ทีนี้ขั้นตอนเริ่มต้นนะคะ เราถักโซ่ยาวๆเลย ถักโซ่ยาวๆ เพราะอันนี้มันเป็นผ่าหน้าเราก็ไม่ต้องเอามาชนกันค่ะ ถักโซ่แต่ว่าตรงโซ่ตรงถักตรงชายเนี่ยอย่าแน่นมากนะคะ เพราะมันจะรั้งเวลาเรารีด คือไม่ต้องแน่นมากค่ะ อันนี้บุภาทำให้ดูตัวอย่างให้ดูหน่อยหนึ่งเนาะ พอถักโซ่ยาวๆเสร็จแล้วนะคะโซ่ยาวๆเสร็จแล้วนะ เราก็นับว่าเราจะเอากี่ช่วงดอกค่ะกี่ช่วงดอกให้เอาเลขคู่นะคะเลขคู่นะให้นับเลขคู่ ทีนี้ขั้นตอนแรกเนี่ยค่ะเราก็ทำ3โซ่นะคะ3โซ่ ก็เว้น2โซ่มาปักโซ่ที่3เริ่มแรกนะคะ ใช้3โซ่ เป็นห่วงก่อน มาปักโซ่ที่3นะคะเว้น2ปักโซ่ที่3เนี่ยเรานับไปให้ลงคู่ค่ะ แล้วพอถักเราถักไปอย่างเงี้ยให้รอบเอวแต่ว่าต้องถักเผื่อนะถักยาวๆเผื่อรอบเอวเราว่าเราจะเอาความกว้างของตัวเสื้อเท่าไหร่ทีนี้ เราก็ต้องดูไหมแล้วด้วยนะคะถ้าเป็นไหมพรมเนี่ยรีดแล้วมันจะย้วยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้อง เราเวลาเรารอบเอวเรานะคะดึงให้ตึงๆพอถักโซ่แล้วค่ะดึงให้ตึงๆว่าเราจะเอาประมาณไหนเนาะแล้วเราก็ค่อย มาถัก3โซ่อย่างเงี้ยค่ะถักเงี้ยนะ3โซ่เป็นห่วง เว้น2มาปักโซ่ที่3นะคะเว้น2ปักโซ่ที่3คือบางทีลายถักไม่ยากนะคะแต่ว่าพอทำออกมาเป็นตัวเสื้อก็สวยดีนะคะ จะได้มีเสื้อหลากหลายลายใส่กัน ตอนนี้ถักแป๊บเดียวแต่บุผาเห็นแบบแล้วมันน่ารักค่ะมันแขนกระดิ่งนิดๆนะน่ารักดี พอมาตรงนี้เราก็ขึ้นโซ่3นะคะโซ่3เนาะเพราะอันนี้ เราจะทำสาบใช่ไหมคะทำสาบเนาะ ทำด้านข้างเพราะฉะนั้นด้านข้างเราขึ้นโซ่3ค่ะก่อนที่จะมาขึ้นลายมันเนี่ยนะคะอันนี้เราก็มาพันหัวเข็ม1ครั้ง ตามแบบตรงกลางเนี่ยเขาใช้3หลักนะคะพันหัวเข็ม1ครั้ง3หลัก เราจะเอา3หลักเหมือนตามแบบก็ได้หรือจะเอา4หลักก็ได้แล้วแต่เรานี่นะคะ บุผาเอา3ตามแบบนะแล้วก็โซ่1 โซ่นะคะแล้วก็มา ช่องคือลายนี้จะไม่ยากค่ะลายนี้ง่ายมากลายนี้แบบ แต่ว่าถัก ก็ถ้าถักแน่นมือก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นหลักเนาะ ไหมพรมเส้นเล็กใครจะใช้ใครชอบไหมพรมก็ใช้ไหมพรมใครไม่ชอบไหมพรมก็ไปใช้ไหมซัมเมอร์ก็ได้ค่ะ ก็ถักได้เหมือนกัน ก็เป็นลายเล็กๆเนาะ แต่บุผาเนี่ยชอบไหมพรม ใช้3หลักนะคะพันหัวเข็ม ดึง2จังหวะค่ะดึง2จังหวะนี่นะ เว้น1โซ่ค่ะเว้นระหว่าง บุปผาถนัดซ้ายนะคะถักขวาไม่ได้เลยค่ะ ต้องแจ้งท่านผู้ชมนิดนึง มีน้องหลายคนมาแล้วก็จะดูงงนิดนึง เพราะว่ามันจะไปคนละทางกับมือขวาเนาะ เวลาถักค่ะ มันกลับข้างกันว่างั้นเถอะ <laughs> แต่ถ้าดูเรื่อยๆก็จะเป็นค่ะก็ดูอาจจะต้องดูอาจจะดู นิดนึงดูช้านิดนึงแต่พอดูไปก็จะคุ้นค่ะถ้าดูเรื่อยๆก็จะคุ้น อันนี้ใช้3หลักนะคะ ถักไว้เป็นเสื้อคลุมทับอีกทีหนึ่งค่ะเวลาไปไหนๆบางทีเราก็ใส่สายเดี่ยวแต่ไม่ร้อนหรอกค่ะไหมพรมเพราะมันเป็นมันพวกนี้มันมีห่างๆนะมันลายห่างๆไม่ร้อนหรอกค่ะ โทษ อันนี้บุปผาใช้เข็มฝั่งเบอร์3ถักนะคะ พอตรงขอบมันอะเราทำขอบ ขึ้นต้นไอ้นี่นิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ ทำหลักให้มันนิดนึงอันนี้เราจะทำขอบ เพื่อที่จะ มันจะได้ง่ายเวลาเราทำสาบมันเนี่ยค่ะ3โซ่แล้วก็มาขึ้นลาย อันนี้แล้วพอรอบนี้เราก็มาขึ้นลาย เวลาเราเก็บมันนะคะทำขอบมันจะได้เป็นแนวเส้นตรง พอรอบนี้เราก็ปักบนหลักเนี่ยค่ะปักบนหลักเพราะมันใช้3รอบเนาะแล้วก็1โซ่นะคะ แต่อันนี้มันมองภาพรวมนะคะมองภาพรวมสวย มองไกลๆอ่ะ มองเป็นตัวทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ บางทีของฝรั่งเขาจะมีลายแต่ละลายเนี่ยถักออกมาสวยมากเลยค่ะลายถัก แต่ทีนี้ว่า มันต้องอยู่ คือมันต้องทำเป็นตัวเสื้อค่ะมันถึงเราถึงจะเห็นว่าพอเป็นตัวเสื้อแล้วลายมันออกมาสวยไหม บางลายเขาก็ลายง่ายๆแต่ว่าทำมาเป็นตัวเสื้อก็เป็นเรียบๆลายเรียบๆใส่สวยดีค่ะ อันนี้ถักคิดว่าวันเดียวก็เสร็จนะเนี่ยเพราะลายมันไม่มีอะไร ยิ่งถ้าใช้ไหมพรมนะคะวันเดียวก็เสร็จ ก็ได้เสื้อใส่ตัวหนึ่ง นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ติดกระดุมก็ใช้เป็นเชือกผูกก็ได้นะคะตรงคอ ตรงชนเป็นเชือกผูกก็ได้ค่ะคลุมทับเสื้อ เราอาจจะมีชุดกระโปรงชุดอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะคลุมทับหรือว่า เสื้ออยู่บ้านชุดอยู่บ้านเวลาเราออกไป หน้าหนาวเป็นเสื้อคลุมอะค่ะเป็นเสื้อคลุม เสื้อถักมันก็จะอุ่นอยู่นะคะ ใส่หน้าหนาวจะอุ่นอยู่ ไม่โทษ เกี่ยวไม่ติด อันนี้รอบที่สอง อันนี้พอ3แล้วก็ถักขอบออกมานิดนึงนี่นะคะ ตรงขอบเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าตรงข้างมันก็จะดูหนานิดนึง แต่ทีนี้ว่า เราจะทำขอบไปเลย โดยทำเป็นหลักเนี่ยค่ะ นะคะ พอรอบนี้นะคะ โซ่3เสร็จ แล้วก็มา พันหัวเข็มอันนี้เราอย่าเพิ่งรวบนะคะ ให้ได้3อันก่อน นะคะ3หลักแล้วก็รวบนี่นะคะ รวบ แล้วก็โซ่3 3โซ่ค่ะ รวบ3โซ่ คลิปของบุปผาส่วนใหญ่จะเน้นเอาแบบเสื้อใหม่ๆมาให้ดูนะคะ แบบเสื้อจากเว็บของต่างประเทศ ถ้าใคร เข้าไปดูเว็บของต่างประเทศก็จะมีอยู่ค่ะ แต่นี่บุปผาเลือกมา เลือกจากของเขามา เลือกที่มันเหมาะกับบ้านเราเนาะ จะเรียบหน่อยแล้วก็ถักไม่ได้ยากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถักแล้วได้ใช้ประมาณนั้น แล้วก็จะสอนถักลายให้นิดหน่อย สอนทำลายอะค่ะ แต่ว่า ขั้นตอนที่เข้าแขนเข้าคอเข้า คือทำตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ได้ทำให้ดูเนาะ อันนั้นมันต้องตัดต่อคลิป ทีนี้ไม่สะดวกในการตัดต่อคลิป ก็เลยเอาลงทำลายอย่างนี้ไปก่อน หลากหลายลายค่ะ จะได้เอาไปถักได้ หรือหลายท่านเอาไปถักขายจะได้มีแบบเสื้อหลายๆแบบ หลายๆลายไว้ขาย ไว้ทำขาย เป็นอาชีพ อันนี้3โซ่ หลายคนเขาก็ทำขายนะคะพอดีข้างที่ทำงานบุพาก็จะมีคนหนึ่งเขาทำพวกกุญแจสำรองอย่างเงี้ยค่ะ ทำกุญแจแม่กุญแจเขาก็ถักขายนะมีคนมาจ้างเขาถักชุดเดทชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ชนตรงนี้ นี่นะคะ พอมาอีกรอบนี้เราก็มาเป็นโซ่3เนี่ยค่ะ เหมือนเริ่มข้างล่างเลยนะคะเนี่ยค่ะ3โซ่ แล้วก็เริ่มลายใหม่ เริ่ม ต้นใหม่ อันนี้ใช้3โซ่ก็พอค่ะ ไหมพรมต้องรีดก่อนค่ะมันถึงจะเรียบแต่ตอนถักเนี่ยมันก็ไม่สวยหรอกยิ่งถ้าไหมซัมเมอร์ตอนถักนี่ยิ่งไม่สวยค่ะ ต้องรีดแล้วถึงจะสวย เนี่ยค่ะลายมันจะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ จะได้ลายอย่างนี้ พอด้านหน้าเราก็มาชนนี้ ด้านหน้ามาชน ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ อันนี้ถักระหว่างตัวแต่ว่าให้ลงเลขคู่นะคะเลขคู่นะ เป็นลายที่ง่ายๆอีกลายหนึ่งลายไม่ยากค่ะ อันนี้นะ นะคะท่านผู้ชมลองทำดูเนาะ ทีนี้พอเราถักเป็นผืนค่ะแล้วก็เว้นช่วงไหล่นะคะช่วงไหล่แล้วก็เปิดแล้วก็ถักแผ่นหน้า แล้วก็เอามาชนกันตรงหัวไหล่ทำโซ่ตรงชนตรงหัวไหล่ค่ะแล้วก็แผ่นหลังเอามาชนกัน แผ่นหน้าพอถึงตรงวงแขนนะคะตรงวงแขนนะ ทีนี้พอทำตรงนี้มันถักยาวมาหน่อยมันก็จะโผล่ขึ้นมานิดนึงเวลาเราใส่อะค่ะไหล่มันจะตกนิดนึงถักเป็นประมาณรูปสี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะประมาณรูปสี่เหลี่ยม ก็คือถักตรงขึ้นไปเลยพอเราถักไปอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ถักตรงแล้วก็ไปเปิดตรงวงแขนนะคะเปิดตรงวงแขน แล้วก็ถักแผ่นหน้าขึ้นถักแผ่นหลังมาแล้วก็เอามาชนกัน นะคะก็จะเป็นประมาณนี้และตรงคอนะคะเราล่นไป3นะล่นไป3เนี่ยค่ะแล้วก็ขึ้นอันนี้ขึ้นไป2รอบ จากตรงนี้ขึ้นไป2รอบค่ะ ก็จะเป็นได้คออย่างของนางแบบเนาะ ก็น่ารักดีนะเนี่ยนางแบบเขาผอมๆน่ารักดีก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะลองทำกันดูนะง่ายๆง่ายๆใส่สบายๆอะไรเงี้ยค่ะฝากไว้ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ